สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube ของพี่ตู่ประกายดาวนะคะมื้อนี้อีกเช่นเคยค่ะ พี่ตู่มีสาระมีความน่ารักความฮ่าของช่องมาฝากให้ดูกันด้วยแหละอ่านะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์ของคณะเสียงวิหกนกพงศกรนั่นเองนะคะ ความน่ารักจะเป็นอะไร ใครได้เข้าฉากบ้าง มีความโก๊ะอะไรยังไง เอ๊ะ อยากดูแล้วล่ะสิ งั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ
ชุดดำมันว่าหมดแล้ว
จ้าแต่ว่าหนูคือบ่มีดำของแม่ใส่ชุดดำหมอผีนั่นแหละ
ชุดดำกูไม่หลายยังใส่ว่าแต่ว่าของกูมัน
กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เข้าฉากค่ะ จะเป็นขาวครั้งนะบอดก็ได้ รอบ่จ้ารอตลอด รอทุกบท
ฮัลโหลโอ้ย จ้าจ้าทาอยู่เตียงนั่นแหละ
คุณไง
นั่งอันนี้ครับ
เอาฉากทุ่มหนึ่ง อย่าง บ่รู้ว่า มันมีสุดหรอ
ชุดมาสีอื่น
จักรยานมาแล้ว
โอ้ย โยมไม่แจกมาไปเลย
ยังมีอะไรกัน
แม่โอ้ยบอบอบอไปหรอกมื้อนี้ผมสิไปเอารถ ไม่ แล้วก็ผมสิไปเอารถหรอกไปเอิ้น
แม่นยาง
สวงสวงบลา สวง น้องเมื่อเกิดวิเจตุนที่เจ้าเนี่ย โอเคค่ะ กำลังเซาไทยหนังอยู่
มันคืออะไรเนี่ย
ว่าบ่สวมเต็มกับใบเบิ่นดูด
ชุดอันใส่กักตูมันเดียวมันบ่มีได้เห็นเสียจะอยู่หอยอยู่ในห้องเก่าก็ได้หยิบมาใส่สิเป็นพ่วงคาเลขให้แม่ โอ้ไม่ได้เนี่ยเป็นคาเลขเข้าไปเขาได้ก็จะมาตำรวจเขาได้แลนหนี
อาตี ปัจจุบันอยู่น้ำเจ้ามือกูถึงแรงมาเปิดเลย
เป็นเหรียญมันเอามาตีตัวละบัด นี่กระดาษนี่ เราเอาไปใส่อยู่โรงเรียน
หุ่นดีให้ สวยให้สวยค่ะ สวยมาก สวยไหม
มา
หุ่นปั่นนางแบบอรด สวยอีหลีแม่ประแดดสวยเพราะแต่งตัวสวยเพราะแต่งตัวเพราะแต่งหน้าน่ะเพราะแต่งหน้าแบบอันตลกน่ะแบบนี้สวยไหม แล้วหุ่นสวยแล้วสูงแน่
วิ่งเซกันไป
น้องหัวหน้าฟาดสามสาวเฮ็ดหยังน้อเนาะคือใส่ชุดตำรวจ
มากเองมากเอง
เป็นอีกหนึ่งซีน
มากข้างหน้าเว้ยข้างหลังข้างหน้ามากเอง
อีกหนึ่งฉาก
มาข้างหน้ามันเสียวเหรอ
มากหนามากชิ้นละมั้งว่า
อยู่ในละครในเรื่องนะคะ เฮ็ดหยังน้อสามเจนี่ถ้าแต่งตัวนี้บ่ธรรมดาแท้ค่ะ
แม่ใส่เกลือก้นเพราะว่าแม่เก็บขี้หิน
ว่าโยอยู่ใส่เฮง
เมื่อยบ่เมื่อยเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยอีหลาน้อย ลูกข่อยบ่หมุนมวนแกงแกงแกง จ้าเอ เป็นจังไดแน่เนาะจ้าดูคลิปจบแล้วลิโตนบอลิโตนลูกสาวที่เจ้าบอโอ้ยคนลิโตนลูกข่อยนะคะนอนถากเขาฉากนอนหลับเออนอนหลับพี่น้องนอนหลับโอ้ยขนาดนอนหลับนักสวยนักหนาหักเด้เออนะคะต้องยอมรับว่ายูกิเพ็ญผกาสาวน้อยวัยสิบสี่ปีมีความรับผิดชอบในหน้าที่ สุดยอดมากมายเลยส่วนอายเพิ่นก็โอ้ดูแลดีอยู่จ้านะดูแลดีอยู่นะคะในส่วนที่ดูแลบ่ท่านได้เอานำมาให้เบิ่งว่าความน่าฮักการดูแลเขาสองคนเป็นจังไดนะคะส่วนน้องเอกแม่ไฟแม่แด้ อู้อันนี้ก็สร้างความฮาได้มากมายนะคะมากมายเลยโดยผู้กำกับหนุ่ม นกพงศกรนะคะนกพงศกรของเรานั่นเองเดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำความสนุกความน่ารักความฟินมาให้ดูเยอะๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ